เนี่ยค่ะเพื่อนๆเยอะจริงๆนะคะ เยอะมาก อันนี้เขาจะเอาไปดองนะคะเพื่อนๆ พี่เขาจะเอาไปดองนะคะ ถุงนี้นะคะกินได้ข้ามปีเลยทีเดียวนะคะ เยอะจริงๆนะคะ อันนี้เป็นพูนแดงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพามาเก็บลูกพรุนป่านะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บางคนยังไม่รู้จักนะคะว่าเรียกอะไรนะคะ บางคนก็เรียกมะยมฝรั่งนะคะ จริงๆแล้วนะคะเขาเป็นลูกพรุนนะคะ เวลาที่ยังไม่สุกนะคะ เขาก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวเหมือนมะยมชิดเลยนะคะเนาะตรงนี้นะ นี่นะคะ พี่ๆเขาก็จะเก็บอยู่ด้านล่างนะคะวันนี้เราเอาเบนซ์นะคะ มาใส่ลูกพรุนป่านะคะ เราจะเก็บลูกพรุนไปดองกันนะคะ จะมีอยู่2อย่างนะคะ ดองเค็มและก็ดองหวานนะคะ คนนี้เขามีความสามารถเชี่ยวชาญในการปีนป่ายนะคะ ลูกพรุนเยอะมากพี่ๆ ดูสิคะ อันนี้มันเป็นพรุนของหลวงนะคะ เป็นต้นที่เขาปลูกนะคะ ปลูกเพื่อเอาต้นไม้นะคะ เอาเพื่อความร่มเงานะคะ ลูกเขาก็จะเล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนไทยเขาจะเรียกว่ามะยมฝรั่งนะคะ จริงๆแล้วมัน ไม่ใช่นะคะ มันเป็นลูกพรุนป่านะคะ ลูกเขาก็จะมี ขนาดที่เล็กๆนะคะ คุณชู มีขนาดที่เล็กๆนะคะ แล้วก็รสชาติเขาก็จะคล้ายๆมะยมชิดนะคะ อันนี้เป็นพรุนแดงนะคะ จะเป็นลูกพรุนพันแดงนะคะ สุกมาแล้วเขาจะเป็นสีแดงนะคะ จะเป็นคนละพันกับพันเมื่อกี้ที่เก็บนะคะ ฝรั่งเขาไม่กินกันนะคะ ลูกพรุนแบบนี้นะคะ เขาจะกินเฉพาะพรุนที่ ขึ้นห้างนะคะ โอ้โหทุกคนต้นนี้ก็เยอะมากนะคะ แต่ว่าเขาสุกแล้วนะคะ เยอะจริงๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกที่เขาร่วงนะคะ เพราะว่าเขาสุกเต็มที่แล้วนะคะ ร่วงเยอะมากค่ะ จริงๆค่ะลูกพรุนที่นี่นะคะ แบบต้นเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมีตลอดทั้งแนวเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นของหลวงนะคะ ใครเก็บก็ได้นะคะ เอาไปตำนะคะ อร่อยมากเลยค่ะพี่ๆค่ะยังไงนะคะ เดี๋ยวน้องขวัญต้องขอตัวไปช่วยพี่ๆเขาเก็บลูกพรุนก่อนนะคะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆค่ะเนาะเพราะว่าน้องขวัญนั่งจากในเมืองนะคะ ออกมานอกเมืองก็ใช้เวลาประมาณ เกือบชั่วโมงนะคะ มาประมาณ10 กิโลเมตรนะคะ แบบตรงนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าจะเป็นพรุนสีแดงนะคะ ตรงนี้นะคะ เยอะมากค่ะทุกคน โอเคนะคะ ยังไงเดี๋ยวน้องขวัญขอตัวไปเก็บก่อนวันนี้เตรียมถุงมาด้วยค่ะ อันนี้นะคะ พี่ใหญ่ของเรานะคะ ลงทุนมากเลยค่ะ พี่แกนะคะ เชี่ยวชาญในด้านการขึ้นต้นไม้นะคะ มันก็จะย้อนแสงนิดนึงนะคะ พี่ๆค่ะ ไม่รู้ว่าเขาขึ้นได้ยังไงนะคะ นี่นะคะ วิธีการขึ้นของเขานะคะ เขาก็จะเหยียบไม้ตรงนี้นะคะ เหยียบไม้ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ข้ามไปตรงนู้นเลยนะคะ เยอะจริงๆค่ะ คนนี้ผู้ช่วยนะคะ โอเคนะคะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปเก็บก่อนนะคะ เนาะมันเยอะมากค่ะ
ไม่เป็นไรเก็บมาเถอะ เอากล้าสู
โอ๊ย โอ้โหพี่หนิงมันมีหนามตัวนะ โอ้ยหนามปักเสื้อปักอุ้ย เลือดออกเลยอ่ะ โอ้โหทุกคนโดนหนามต้นพรุน มันเยอะจริงๆค่ะไม่รู้ว่าจะเก็บตรงไหนนะคะมันเยอะมาก
ต้นของน้องขวัญมันลูกใหญ่
เลือกไม่ถูกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกโตมากนะคะ
แดดมาที่ปลาวอดไว้ คนไทยอยู่ที่ไหนป่าวอดไว้ ต้นเดียวไม่ไปไหน ไม่ได้ไปชมต้นอื่นเลย เกิดมาภาพที่ละทางเขานี่คนอยู่ลูกงามคุณทุก ข้างบนลูกขาวใสมาก อ่ะพอละ ต้นนี้ลาก่อน
วันนี้ลมนะคะ อากาศดีด้วยนะคะเนี่ย
คืนนี้พี่หนิงจะต้องทำนี่แน่นอน
ตรงเนี้ย เปรี้ยวมากนะคะ เนี่ย เปรี้ยวสุดๆเลยค่ะ เอาไปกินกับ น้ำปลาร้าก็อร่อยนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ เก็บได้เยอะมากค่ะ เต็มรถเบนซ์เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้โห ดูสภาพตอนนี้นะคะ แบบผมยุ่งยีมากนะคะ เพราะว่าต้องไป เข้าปะโคปะเหล่านะคะ เนาะ นี่นะคะที่ว่าเก็บเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ไม่ใช่หนูเก็บหรอกค่ะ มีพี่อีก2คนนะคะ เขาเก็บนะคะ นู่นนะคะ2คนนู่นนะคะ จริงๆนะคะ หนูเก็บจริงๆได้นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะคะว่ามันเยอะจริงๆนะคะ ถึงต้องเอารถเบนซ์มาใส่นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เยอะจริงๆนะคะ เยอะมาก อันนี้เขาจะเอาไปดองนะคะ เพื่อนๆ พี่เขาจะเอาไปดองนะคะ ถุงนี้นะคะ กินได้ข้ามปีเลยทีเดียวนะคะ เยอะจริงๆนะคะ ส่วนตัวหนูนะคะ ก็เก็บได้ แค่นี้เองค่ะ นิดเดียว เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะคะ น่าจะได้ประมาณอยู่2 กิโลนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ ของหนูก็เก็บได้แค่นี้นะคะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
จอดอยู่ตรงนี้ที่ไปไหนแล้วก็กลับบ้านเลยเพราะว่าต้องไปทำงานไง
ตรงนี้เป็นฟอร์มบวชนะคะ เป็นฟอร์มบวชป่านะคะ เยอะมากเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มาดูธรรมชาตินะคะ มาเก็บลูกพรุนด้วยแล้วก็ได้มาเที่ยวดูมาเที่ยวชมธรรมชาติด้วยนะคะ ก็จะเห็นดอกไม้ป่าเยอะแยะเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะ เป็นต้นองุ่นนะคะ ก็จะมีลูกองุ่นเล็กๆนะคะ ลูกองุ่นเล็กๆแบบนี้เราก็เอาไปตำได้นะคะ
ยา
อันนี้คือเขาสุกแล้วนะคะ ที่เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองๆนะคะ นี่นะคะ ก็เด็ดมาเป็นพวงๆแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อนี่ไง เนี่ยมันกำลังโตอยู่เนี่ย
เยอะมากค่ะ
เดี๋ยวมันโตเนี่ยเอาไปดองเนี่ย เนี่ยข้างบนเนี่ยเต็มอยู่เนี่ย
นู
โตองุ่น่
น
เนี่ยดูดิหนูมันกำลัง
อันนั้นคือรถนะคะ ที่เอามาใส่นะคะ
ออก
เยอะจริงๆค่ะพี่เพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นต้นผักขี้เหล็กนะคะ ที่พี่ๆคนไทยเขาเรียกกันเนาะแต่ส่วนตัวหนูก็ไม่รู้จักนะคะ แต่เขาก็บอกมาอีกที
มาเก็บคุณแต่ภูมิใจ
นะคะ ยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องขวัญต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าพี่ๆทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอที่น้องขวัญทำในวันนี้ ในการที่มาเก็บลูกพรุนนะคะสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ